ฮัลโหล วันนี้เรามา ธุระกันแถวถนนสีลม พอดีมาธุระนิดหน่อย แล้วก็ ก่อนหน้านี้เคยแบบเปิดเปิดไถไถไถโซเชียลดูก็รู้ว่ามันมีร้านชาบู เสียบไม้ มาเปิดอยู่ตรงถนนสารซอยศาลาแดงถนนสีลม เออ ก็คิดว่า เอ๊ะ ก็ก็อยากจะมาลองนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาแถวแถวนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย วันนี้มีโอกาสมาสีลมก็เลยตั้งใจเต็มที่ว่าจะต้องมาโดนร้านนี้ให้ได้ ก็ ชาบูเสียบไม้ ชื่อร้านอะไร อุบไว้ก่อนดีไหม ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว เราจะพาไป ทำยัง แล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฟิงฟู่หม้อไฟ เป็นร้านชาบูหม่าล่า อยู่ในซอยศาลาแดงนะจ๊ะ ถนนสีลม อืม มาถึงปุ๊บ ก็คือร้านเขามีที่นั่งจำกัด เป็นแบบเคาน์เตอร์ แล้วก็มีสายพานวิ่งใช่ไหม คนจำกัดก็เลย พนักงานก็จำกัดด้วยเช่นกัน เขาก็ให้ลูกค้าเนี่ยบริการตัวเองโดยที่มาถึงปุ๊บ ก็ไปเขียน เขียนชื่อเลยว่าชื่ออะไร กี่คน เบอร์โทรศัพท์อะไร เสร็จแล้วพอถึงเวลาเขาก็จะโทรมาเรียก ที่เนี่ยเขามีน้ำซุปสี่อย่าง ก็คือหม่าล่ามะเขือเทศกระดูกหมูสามเซียน ในหนึ่งหม้อเนี่ยสามารถเลือกได้สองอย่าง เนาะ แล้วก็ ของที่เราจะกินเนี่ยก็คือแล้วแต่เราจะเลือกเลยเริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาทเขาจะเป็นชาบูเสียบไม้ ได้เข้ามาข้างในแล้วก็ น้ำซุป หนึ่งหม้อเนี้ยคือ ปกติหม้อธรรมดาเนี่ยคือสี่สิบเก้าบาท แต่ถ้าเป็นสองซุปในหนึ่งหม้อเนี่ยก็คือห้าสิบเก้าบาท ช่วยแนะนำวิธีพี่หน่อย
อ่าอันนี้คือเปิดปิดเตานะครับ อันนี้คือปรับระดับครับ
อันนี้
อันนี้ไฟต่ำไฟกลางไฟแรง ปรับเปลี่ยนด้านล่างครับ ไฟแรงตัวที่สามด้านบนครับ
โอเค แล้วก็อันนี้ซุปอะไรกับซุปอะไรจ๊ะ
อ่า อันนี้เป็นซุปกระดูกหมูครับ อันนี้เป็นซุปมะเขือเทศครับ
กระ กระดูกหมูกับมะเขือเทศ แล้วคืออันนี้หม่าล่ากับ
ใช่ครับ ส่วนอันนี้เป็นสามเซียนกับหม่าล่าครับ
อ่า โอเค เสร็จแล้วพี่ก็แล้วน้ำจิ้มอ่ะจ๊ะ
น้ำจิ้มมีสูตรทางร้านครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถปรุงเองได้ครับ ตักกี่ถ้วยก็ได้ครับ ราคาเดิมเลยครับ
น้ำจิ้มมีสูตรทางร้านก็คือถ้าสูตรทางร้านก็ไปหยิบตรงนู้นได้เลย
ใช่ครับ หรือว่าตักเองก็ได้ครับ ถ้าไม่ชอบก็ปรุงเองได้ครับ มีน้ำจิ้มสุกี้ด้วยครับ
อ่า มีน้ำจิ้มสุกี้ด้วย
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเอา สูตรทางร้านมามาลองก่อนโอเค
เดี๋ยวน้ำแข็งมีบริการให้นะครับน้ำแข็งฟรีครับ
ขอบคุณมากจ้ะ น้ำแข็งฟรี แล้วแล้วเครื่องดื่มเนี่ยคือ
ก็คือราคาเต็มอยู่แล้วหยิบได้เลยครับ
หยิบ อ่า ก็คือหยิบจากในนี้ได้เลย น้ำอัดลมยี่สิบห้า น้ำเปล่าสิบห้า หวังเหล่าจีห้าสิบ น้ำฟักสี่สิบ คืออันนี้มันก็จะมีสายพานไหลมาเรื่อยๆเนาะ อ่า ถ้าเป็นสี เขียวแบบนี้ก็คือสิบบาท ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือห้าบาท ถ้าเป็นสีแดงก็ยี่สิบบาท แล้วก็จะมีแบบถาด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 แดงก็คือสามสิบ ถ้าถาดขาวกับถาดดำก็คือห้าสิบ น้ำจิ้มสูตรของ ที่ร้าน อืม คือมันอร่อย อร่อยดีนะ แต่บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรบ้าง อืม อร่อย ลองก่อน อืม เผ็ดเหมือนกันเนาะ อืม อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย เดี๋ยวขอชิมซุปก่อนนะ อันนี้เป็นซุปมะเขือเทศ อืม รู้สึกถึงความเป็นน้ำมะเขือเทศ โอเค อันนี้เป็นซุป กระดูกหมู ซุปกระดูกหมูเขาจะแบบจืดๆ แต่มีกลิ่นของกระดูกหมู ลองชิมซุปหม่าล่า อ๋อ ขอโทษนะ เอาซุปนี้ก่อน เรียงตามความเผ็ด อันนี้เป็นซุปสามเซียน โห ซุปสามเซียนเขาอร่อยมากอะ แล้วมาตบท้ายที่หม่าล่า เฮ้ย ซุปหม่าล่าเขาชาอยู่นะ ซุปหม่าล่าเขามีความชาอยู่ แต่เผ็ดไม่มาก อร่อย แต่ว่าที่อร่อยที่สุดก็คือสามเซียน คนเยอะมากอะ ข้างนอกนี่คือคนไหลมาไม่หยุดเลยอะ กินเสร็จแล้วก็ เอาไม้มาเสียบในนี้ อันนี้เป็นลูกชิ้นไส้ชีส ร้านพื้นที่ค่อนข้างจำกัด เดี๋ยวยังไงขอ ใช้สมาธิในการกินนิดนึงนะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่า อะไรรสชาติเป็นยังไง แล้วก็ค่าเสียหายเท่าไหร่ เฟิงฟู่ มีซุปสี่แบบเนาะ ก็คือมีหม่าล่า มีสามเซียน มีซุปมะเขือเทศ แล้วก็มีซุปกระดูกหมู ที่เลิศที่สุดก็คือซุปสามเซียน รสชาติแบบเข้มข้นอูมามิมาก อ่า แล้วก็ ลองลงมาก็น่าจะให้กับซุปหม่าล่า ซุปหม่าล่าไม่ได้เข้มข้นมาก แต่กินแล้วก็รู้สึกชาลิ้น เบาๆ ถัดมาก็น่าจะเป็นซุปมะเขือเทศ ก็มีความรู้สึกมะเขือแบบมีความเป็นมะเขือเทศอะ แต่มันจะเจือจางเจือจางหน่อย และที่ ให้เป็นอันดับสุดท้ายก็คือ ซุป กระดูกหมู อันนี้คือแบบจะจืดๆเลยอะ จืดๆเหมือนกระดูกหมู แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเอามาใส่กับน้ำจิ้ม สูตรของที่ร้านเขาปรุงมาให้นะอันนั้นก็คือจะดีเลยด้วยความที่ซุปมันจืดไงพอเอาเอาน้ำจิ้มมาใส่มันก็ชูรสน้ำจิ้มขึ้นมาซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ซุปกระดูกหมูเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าด้วยความที่จืดของมันอ่ะมันก็ทำให้เนื้อที่เราเอาลงไปลวกอ่ะคือแบบรสชาติมันไม่เปลี่ยน ประมาณนี้ ส่วนลายอาหาร <coughs> ผักเยอะ พวกเส้นเยอะบะหมี่เอยบุกเอยสารพัดอย่าง แล้วก็อาหารแปรรูปเยอะอาหารแปรรูปก็พวกลูกชิ้น เอ่อพวก อะไรอย่างเงี้ยพวกอาหารแปรรูปอะเยอะ เนื้อหมูมีเนื้อหมูหนึ่งแบบเนื้อวัวหนึ่งแบบแล้วก็เนื้อไก่เสียบไม้อีกหนึ่งแบบอ๋อแล้วมีปลามีปลาเป็นปลาดอลลี่ซึ่ง ไม่กิน กินแต่หมูกับเนื้อ แล้วก็อาหารแปรรูปก็ไม่ค่อยชอบเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วเฟิงฟู่ ซุปโอเคใช้ได้แต่ เนื้อสัตว์ ยังน้อยเกินไป โอเคก็ น้ำซุป เอ่อถ้าสองซุปเนาะในหม้อเดียวกันเขาคิดห้าสิบเก้าบาทถ้าหนึ่งซุปก็คือสี่สิบเก้าบาท แล้วก็น้ำจิ้มเขาคิดต่อหัวหัวละสามสิบบาท refill คุณจะไปเติมเท่าไหร่ก็ได้จะใช้น้ำจิ้มสูตรของที่ร้านก็ได้ หรือจะไปปรุง ยารสชาติแบบที่เราตัวเองชอบก็ได้ โอเคประมาณนี้ เฟิงฟู่ ก็ สำหรับเรายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาชิมกันเอาเองความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเคมันก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปกินอาหารรีวิวอะไรเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดกันติดตามกันนะจ๊ะโอเค อย่าลืมนะโอเคมาลองดูเฟิงฟู่อยู่ซอยศาลาแดงถนนสีลมเข้ามาในซอยอยู่ทางขวามือนิดเดียวเลยอยู่ทางขวามือโอเควันนี้เราไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย เก็บตังค์หน่อยจ้ะ